สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉันทิชาพัชรวรรณในช่วง Gossip Star บันเทิงนะคะ วันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้มีข่าวบันเทิงอะไรที่น่าสนใจกันบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ข่าวแรกของเรามาตามกันต่อนะคะสำหรับคดีของจินธรรมวัฒนะ สามีของหนิงปณิตาค่ะ วันนี้ก็ได้เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาตามนัดนะคะ หลังถูกกระติกและแซนฟ้องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาค่ะ เช้านี้จินธรรมวัฒนะสามีผู้จัดมากฝีมือหนิงปณิตาพร้อมทนายตั้มนะคะ ได้เดินทางไปที่สน.มีนบุรีค่ะ เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา หลังกระติกอิสรินฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะคะ จากกรณีที่จินคอมเมนต์ในโพสต์ไอจีของหนิง หลังนำภาพแซนแล้วก็กระติกเนี่ยมาลงในโซเชียลค่ะหลังจากนั้นช่วงบ่าย 3 โมงนะคะ จินแล้วก็ทนายตั้มได้เดินทางมาที่สน.ท่าข้าม เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา ในคดีที่แซนวิสาพัฒน์ได้ฟ้องร้องไว้ค่ะ ด้วยสาเหตุเดียวกันแต่ว่าต่างท้องที่กันนะคะ โดยทนายตั้มก็บอกว่าได้มาตามขบวนการรับทราบข้อกล่าวหา พร้อมยื่นขอความเป็นธรรมให้รวมสำนวนคดีค่ะ เพราะว่ามองว่าเป็นการกระทำครั้งเดียวโดยคดีดังกล่าวนะคะ ทั้งจินแล้วก็ทนายตั้มก็บอกว่าไม่กังวลเลยค่ะ ก่อนที่ทางทนายตั้มเนี่ยจะแนะนำให้จินเพลาเรื่องคอมเมนต์ลงหน่อยนะคะ แม้ว่าคดีจะเล็กแต่ก็เสียเวลาค่ะ ส่วนคดีของหนิงปณิตาที่มีการแจ้งความกลับนะคะ ทางตำรวจสน.ปทุมวันได้ออกหมายเรียกแซนไปแล้ว และทราบว่าในวันนี้ทางแซนยังไม่ได้ไปรับทราบข้อกล่าวหาค่ะ ทั้งนี้หากตำรวจออกหมายเรียก2 ครั้งแล้วยังไม่มาก็จะออกหมายจับค่ะ